คำแนะนำจากนักลงทุนระดับโลกนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าจะสร้างความมั่งคั่งอย่างไรกลยุทธ์การลงทุนเป็นแบบไหน ถือทรัพย์สินอะไรแล้วรอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ และอะไรเนี่ยมั่นคงที่สุด เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงคำแนะนำด้านการเงินจากนักลงทุนระดับโลกนะครับนั่นคือนาย raydalio นั่นเองนะครับ raydalio เนี่ยก็คือเป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้นะฮะเขาเนี่ยเป็นผู้สร้างตำนานบริหารกองทุนขนาดใหญ่ และปิดเป็นบวกครับไม่ติดลบไม่ขาดทุนนะฮะท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็คนอื่นเนี่ยขาดทุนกันมากมายครับดังนั้นนะครับ10คำแนะนำด้านการเงินวันนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าใจกลยุทธ์เข้าใจความคิดในการบริหารจัดการเงินของเขาและสามารถเอาตัวรอดได้ทุกวิกฤตเหมือนกับเขาเช่นเดียวกันครับผมขอแบ่งเป็น2ช่วงนะฮะช่วงแรกนี่คือคำแนะนำด้านการบริหารจัดการเงินแล้วก็หนี้ครับอีกอันนึงเป็นคำแนะนำด้านการวางกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยผมขอพูดถึง productivity ก่อนนะครับเพราะว่า raydalio เนี่ยเชื่อมั่นใน productivity มากๆเลยนะครับ productivity คืออะไร productivity คือประสิทธิภาพประสิทธิผลส่วนบุคคลอย่างเช่นสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ความสามารถของคุณการสร้างเงินการสร้าง service product ผลงานของคุณครับถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทก็คือพวกการผลิตสินค้าสิ่งดีๆ know how ความรู้ลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ที่เป็นคุณค่าแก่นของการสร้างผลผลิตจริงๆครับดังนั้นครับข้อที่1ฮะก็คือห้ามสร้างหนี้เร็วกว่ารายได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่บริษัทและบุคคลธรรมดาต้องจำเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณมีหนี้เติบโตเร็วเนี่ยสิ่งที่พ่วงมาด้วยนั่นคือดอกเบี้ยฮะดอกเบี้ยเนี่ยคือรายจ่ายของบริษัทหรือของบุคคลถูกไหมครับถ้าคุณมีรายได้ที่เติบโตช้ากว่าหนี้หมายความว่าอะไรครับดอกเบี้ยคุณโตขึ้นโตขึ้นมันก็จะกัดกินตัวของรายได้และบางครั้งเนี่ยสุดท้ายจะปิดด้วยการติดลบครับพอคุณไม่มีเงินออมพอคุณไม่มีรายได้มากพอพอคุณติดลบเนี่ยคุณจะแคลกแก่นครับคุณจะโตไม่ได้และสุดท้ายครับคุณจะโดนหนี้ทุกอย่างที่มาพอกพูนเนี่ยล้มทับครับข้อที่2ครับถ้าคุณจะเป็นหนี้คุณต้องเป็นหนี้ที่เพิ่มรายได้ครับอันนี้ก็อ้างอิงจากไอ้ข้อแรกนะครับอย่าให้หนี้มันโตเร็วกว่ารายได้ถูกไหมแต่ถ้าหนี้ของคุณสามารถสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นเนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณก็จะมีความเติบโตของหนี้และก็รายได้โตไปพร้อมกัน ซึ่งจะไม่เร็วไปกว่ากันเห็นภาพไหมครับถ้าคุณทำได้การมีหนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับในทางกลับกันครับอย่าสร้างหนี้ที่ไม่เกิดรายได้ครับอย่างเช่นถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาเฮ้ยเรารูดบัตรเครดิตซื้อตู้เย็นซื้ออะไรต่างๆนานาซื้อของใช้ซึ่งผมไม่บอกว่ามันผิดแต่เพียงจะบอกว่านั่นเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ครับถ้าคุณมีตรงนี้โตเร็วเกินไปในด้านการเงินของคุณเองจะมีปัญหาแล้วนะฮะดังนั้นระวังให้ดีทุกครั้งก่อนที่เป็นหนี้นะครับลองพิจารณาดูว่าทรัพย์สินอะไรที่คุณซื้อมาแล้วเป็นหนี้มาแล้วมันสร้างรายได้กับคุณได้เพิ่มขึ้นครับข้อที่3นะครับอย่าให้รายได้เติบโตเร็วกว่า productivity ฮะข้อนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับรายได้เติบโตเร็วมันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ความจริงของเรย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณภาพในการผลิตผลผลิตภัณฑ์ของคุณความสามารถของคุณยังน้อยอยู่อย่าให้รายได้เติบโต เร็วเกินไปนะครับ เพราะว่าคุณจะเสียความสามารถด้านการแข่งขันครับ คู่แข่งของคุณอาจจะใช้ช่องว่างตรงนี้สอดแทรกเข้ามาแย่งลูกค้าของคุณได้ครับ มันทำให้ของคุณเนี่ยมีความมั่นคงที่น้อยลงครับ ข้อที่4ครับ จงทำทุกอย่างเพื่อเพิ่ม productivity ฮะนี่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าเรย์เนี่ยเขาเชื่อมั่นเขาทุ่มพลังกับ productivity นะครับ นั่นคือเรื่องของผลประกอบการกำลังการผลิต skill ความรู้ knowledge ของคุณที่มันสามารถสร้างผลลัพธ์ได้นะครับ เขาบอกว่าในระยะเวลายาวๆเนี่ยใน long run แล้วเนี่ย long term แล้วเนี่ยไอ้เนี่ยคือสิ่งที่ส่งผลมากที่สุดแล้วฮะในด้านการลงทุนหรือผลประกอบการต่างๆเนี่ยจริงอยู่ว่ามันจะมีช่วงที่เป็น trick หรือว่าเทคนิคต่างๆด้าน financial อะไรมากมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วหัวใจของธุรกิจหรือของบุคคลจริงๆนั่นคือการสร้างผลลัพธ์ส่วนตัวฮะถ้าองค์กรคุณบริษัทคุณสามารถตอบโจทย์ตลาดได้มีสินค้าที่ยอดเยี่ยมมีโน้ตฮาวที่ดียังไงอ่ะบริษัทคุณเติบโตอยู่แล้วนึกภาพไหมครับต่อให้คุณไม่ได้มีกลยุทธ์ทางการเงินที่สุดยอดมาก ซึ่งมีก็ดีแต่ใน long run สิ่งที่น่าสนใจสุดคือ productivity ครับต่อไปข้อที่5นะครับนั่นคือ saving ครับหรือการออมเงินฮะเพราะเลยบอกว่าการออมเนี่ยมันคือต้นกำเนิดของด้านของความมั่นคงและก็อิสรภาพครับคุณไม่สามารถมีอิสรภาพได้ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออมนะฮะคุณต้องเริ่มวางแผนว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเงินเท่านี้ฉันจะออมเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็วางแผนว่าเงินเก็บนี้อยู่ได้กี่เดือน ในช่วงที่คุณไม่มีรายได้หรือคุณเกิดวิกฤตอะไรเข้ามาส่วนตัวนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นบริษัทเองแปลว่าคุณก็ต้องมีเงินเก็บมีเงินหมุน มีเงินที่คุณสะสมอยู่ในตัวของบริษัทเห็นภาพไหมครับก็จบแล้วสำหรับหมวดของเรื่องการบริหารการเงินนะครับต่อไปครับเป็นหมวดของการลงทุนครับ ข้อที่6เนี่ยนั่นก็คือคุณต้องเอาเงินที่คุณ saving ในข้อที่5เนี่ยมาสร้าง wealth ครับมาลงทุนมาเพิ่มความมั่งคั่งครับพอพูดถึงการลงทุนนะครับเรย์บอกเลยว่าคนส่วนใหญ่นักลงทุนส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดครับเขาคิดว่าเขาเนี่ยสามารถคาดการตลาดได้ดูจังหวะของตลาดแบบว่าสามารถกอบโกยเงินจากตลาดได้ครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยการกะจังหวะรู้ทันตลาดหรือการฉกฉวยเงินจากตลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากครับเรย์บอกว่ามันเปรียบเสมือนคุณแบบไปแข่งโอลิมปิกฮะมันมีเจ้ามือมันมี big money มากมายครับซึ่งอยากเปรียบเทียบเห็นง่ายๆคือสมมติคุณเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยคุณเป็นนักเรียนม.ปลายเนี่ยคุณก็คงไม่แข่งกับไมเคิลจอร์แดนถูกไหมฮะโคบี้ไบรอันถูกไหมครับ ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ย คนธรรมดาทั่วไปเขาพร้อมที่จะแข่งกับพวก hedge fund ครับ Goldman Sachs ครับ JP Morgan อะไรประมาณนี้นั่นคือโคตร big money ฮะพวกนี้นี่เขาใช้แบบว่าต้องตั้งออฟฟิศใกล้ๆกับตลาดเลยนะ เพื่อที่แบบ latency คือการหน่วงของสัญญาณเนี่ยจะได้น้อยที่สุดอะแล้วเขามี AI เป็นหมื่นตัวครับ เพื่อแบบ test อะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ยเรากำลังแข่งกับคู่แข่งแบบระดับโอลิมปิกระดับโลกอะฮะซึ่งเราเนี่ยไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นเนี่ยเลบอกว่าอย่าพยายามไปเอาชนะตลาด หรือพยายามจะแบบโกยเงินจากตลาดแต่ให้ diversify ครับหรือว่าการกระจายความเสี่ยงครับ wealth ของโลกใบนี้ครับมันไม่ได้มีการเปลี่ยนเยอะครับมีทรัพย์สินบางตัวที่เติบโตขึ้น และบางตัวก็หดตัวลงครับและถึงอย่างนั้นเนี่ย โดยรวมแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเข้าใจไหมมันก็ยังคงที่ดังนั้นถ้าคุณสามารถกระจายความเสี่ยงลงไปในสิ่งตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งที่มันสามารถประกันความเสี่ยงซึ่งกันและกันคุณจะไม่ขาดทุนมากเพราะอันนี้ลงอันนี้ก็จะขึ้นเห็นภาพไหมฮะเช่นอาจจะเป็นหุ้นพันธบัตรหรือแม้กระทั่งกองทุนหุ้นกู้อะไรอย่างเงี้ยครับและหลายๆประเทศซึ่งรวมไปถึงหลายสกุลเงินด้วยเช่นกันครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเลจะไม่ค่อยแนะนำให้ลงทุนกับเงินสดครับซึ่งเรบอกเต็มเต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่า cash is the worst investment ครับนั่นคือเงินสดคือการลงทุนที่แย่สุดครับเขาบอกว่าจริงอยู่ครับมันไม่ได้เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะฮะแต่ว่านะครับการถือเงินสดมันเปรียบเสมือนเราเสียภาษีตลอดนั่นคือเงินเฟ้อนั่นเองเสียภาษีปีละ 2% บ้าง 3% บ้างยิ่งถือไปคุณจะโดนกัดกินมันไปเรื่อยๆลดด้อยค่าไปเรื่อยๆครับและสุดท้ายครับคุณต้องมีทองคำเก็บไว้ครับแต่ไม่ได้บอกว่ามีแบบเยอะมากครับมีสัดส่วนหนึ่งครับประมาณ 10% 20% ตามทฤษฎีเลยนะฮะเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้เลยว่าระบบการเงินในประเทศคุณจะล่มวันไหนครับซึ่งมีการเงินมีสกุลเงินหลายประเทศที่ล่มไปแล้วนะฮะในโลกนะครับดังนั้นครับเราไม่สามารถรับกันได้เลยว่าเงินที่คุณถืออยู่มันจะกลายเป็นกระดาษวันไหนแต่ถ้าคุณมีทองคำคุณยังรักษาความมั่งคั่งได้และนี่ไม่ได้บอกว่าให้ลงทุนทองคำ 100% นะครับจงแบ่งสัดส่วนเพื่อประกันความเสี่ยงครับถือทรัพย์สินหลายๆอันกระจายกระจายกันไปเพราะว่าต่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจมันก็มีบางอันที่มันพยุงพอร์ตให้การลงทุนของคุณยังอยู่ได้ยังมั่นคงอยู่ดีครับข้อที่7ครับจงอย่าเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองครับทำตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่ครับอย่างเช่นวันนี้คนขายกันคุณต้องเริ่มพิจารณาไม่ขายครับอย่างวันนี้คนซื้อกันคุณต้องเริ่มพิจารณาซื้อครับพอเห็นภาพไหมฮะเลบอกว่าความคิดของนักลงทุนส่วนใหญ่จะมองค่อนข้างแตกต่างจากนักลงทุนรายใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่จะมองว่าสิ่งที่เคยดีมาก่อนในอดีตอดีตอดีต ต่อไปมันจะดีด้วยซึ่งเขาจะไม่แคร์เลยว่ามันจะราคาแพงแค่ไหนนะฮะแต่ทางกลับกันครับสิ่งที่เคยแย่แย่แย่ในอดีตเขาคิดว่าอนาคตจะแย่ด้วยต่อให้แม้ราคามันจะถูกแค่ไหนนะครับขอขยายความตรงนี้นะฮะหมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยมีหุ้นมีการเติบโตของอะไรสักอย่างหนึ่งเติบโตดีเช่นโหเติบโต 10% ตลอด10 ปีย้อนหลังตึบตึบ 10% 10 ปีย้อนหลัง เขาจะคิดว่าอนาคตจะเติบโต 10% ต่อไปเรื่อยๆด้วยและต่อให้ราคาแพงเท่าไหร่เขาก็ซื้อครับกลับกันครับถ้ามีการลงทุนไหนลงทุนหนึ่งเนี่ยครับที่แบบว่าติดลบติดลบขาดทุนขาดทุนหรือผลประกอบการไม่ค่อยดีเนี่ยเขาจะคาดการณ์ว่าในอนาคตมันจะแย่ไปด้วยถึงต่อให้ราคามันถูกแค่ไหนก็ตามเขาก็ไม่ซื้อมันนี่เลยความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ครับต่อไปข้อ8นะครับเรเคยถูกถามว่าธุรกิจแบบไหนที่น่าสนใจในมุมมองของเรนะฮะเรบอก2ธุรกิจใหญ่ๆครับอันดับแรกนะฮะนั่นคือธุรกิจจำพวก meat and potato นะฮะ meat and potato คืออะไรครับนั่นคือธุรกิจที่แบบเราใช้ประจำวันนะเหมือนเนื้อแล้วก็มันฝรั่งที่เรากินอยู่ทุกวันนะครับธุรกิจอะไรที่แบบว่าสามารถอยู่ได้ ตราบนานเท่านานโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ครับวงเล็บครับต้องห้าม leverage เยอะครับหรือว่าห้ามกู้เงินเยอะงบดุลสวยไม่แบบโอ้โหทวีคูณอันแหลกลานเนี้ยไม่เอานะครับเขาก็ยกตัวอย่างเป็นพวกซุปนะฮะน้ำซุปอะไรพวกนี้ครับที่คนต้องใช้ต้องกินตลอดนะหรืออาจจะเป็นพวกยาสีฟันหรือเปล่ายาสระผมอะไรอย่างเงี้ยครับคือสินค้าพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้อย่างยาวนานและเรื่องของเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันจะไม่ง่ายนะครับ2ครับนั่นคือธุรกิจจำพวกนวัตกรรมนะครับก็คือพวก innovation นั่นเองนะครับเขาบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นอนาคตของโลกใหม่ๆนะครับพวกนวัตกรรมต่างๆของโลกเนี่ยมันช่วยทำให้เพิ่ม productivity อย่างสูงอย่างก้าวกระโดดนะและต้นทุนเนี่ยต่ำด้วยครับดังนั้นเนี่ยครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจในโลกอนาคตแต่ครับวงเล็บครับต้องดูดีๆครับต้องงบดุลไม่พังไม่กู้เงินเกินไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยบางครั้งเป็นสตาร์ทอัพใช้เงินเปลืองหรือว่าแบบถูกไหมครับงบดุลพังบริหารเงินไม่เป็นอันนี้ก็ต้องระวังนะครับถ้ามีนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมและบริหารการเงินดีงบดุลโอเคสวยอันนี้น่าสนใจครับข้อที่9นะครับคุณต้องพึ่งพาตัวเองได้และประเมินสถานการณ์ที่แย่ที่เลวร้ายสุดในการลงทุนเสมอครับเขาบอกว่าการพึ่งพาตัวเองเนี่ยสำคัญยังไงครับเขาบอกว่ามันไม่มีแล้วครับที่เราจะหวังให้ใครสักคนหนึ่งมาดูแลเรามาให้สิ่งที่เราอยากได้โดยที่เขาจะไม่เอาเปรียบเอาผลประโยชน์อะไรจากตัวเราครับพอคุณพึ่งพาตัวเองได้ความมั่นคงระดับขั้นพื้นฐานคุณก็จะอยู่ได้ครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะผมนึกถึงเศรษฐกิจพอเพียงที่เราแบบไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นมากนะครับแปลว่าเราจะมีความมั่นคงระดับพื้นฐานที่อยู่ได้อย่างแน่นอนต่อให้ข้างนอกนั้นเกิดอะไรขึ้นเกิดไวรัสเกิดอะไรคุณยังอยู่รอดได้โดยการพึ่งพาตัวเองฮะและถ้าคุณเหลือมากกว่านั้นคุณก็เอาไปลงทุนหรือเอาไปให้คนอื่นต่อหรือสร้างความมั่งคั่งต่อได้ครับแต่ถ้าความต้องการขั้นพื้นฐานคุณต้องพึ่งพาคนอื่นหมดเลยเนี่ยดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดอะไรนิดหน่อยขึ้นมาคุณยังอยู่ไม่ได้เลยถูกไหมฮะไม่ต้องพูดถึงความมั่งคั่งต่อให้คุณมีความมั่งคั่งแต่สุดท้ายพื้นฐานคุณยังอยู่ไม่ได้มันก็ต้องล้มคลืนลงมาอยู่ดีครับนี่คือสิ่งที่เลพูดถึงนะฮะอีกอันนึงก็คือว่าให้ประเมินการลงทุนเป็นแง่ร้ายที่สุดเสมอครับอย่างเช่นเกิดโควิดเข้ามาเนี่ยเกิดคริสิสเข้ามาคุณต้องบอกว่าถ้ามันแย่สุดจะประมาณไหนนะครับถ้านักลงทุนคนใดที่มองเห็นสถานการณ์เลวร้ายสุดได้แล้วนะครับคุณจะลงอย่างปลอดภัยมากขึ้นเยอะครับสุดท้ายข้อที่10ครับการลงทุนนั้นที่มั่นคงที่สุดของนักลงทุนระดับโลกนะครับซึ่งนี้ผมขอพูดถึง2คนแล้วกันเนาะสำหรับนายเรดิโอเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องทำการ diversify หรือการกระจายความเสี่ยงนะครับในแต่ละประเทศด้วยในแต่ละ asset class นะครับหรือว่าประเภทของทรัพย์สินนะฮะเช่นทองคำเอ่ยพันธบัตรรัฐบาลเอ่ยหุ้นกู้หรือแม้กระทั่งหุ้นเองก็ตามเนี่ยมันจะมีอยู่หลายอย่างนะครับถ้าคุณกระจายความเสี่ยงแล้วเนี่ยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยต่อให้เกิดอะไรขึ้นมามันมีบางอย่างที่มันลงอันก็จะพยุงหุ้นขึ้นไปสุดท้ายแล้วมันก็จะสมดุลเลเชื่อมั่นในเรื่องของ diversify หรือการกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็การจัดสรรพอร์ตที่สามารถอยู่รอดใน ทุกๆสถานการณ์นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดที่ทำให้เรย์เนี่ยเขาปิดงบแล้วเป็นบวกนะครับในท่ามกลางที่คนอื่นขาดทุนกระจุยในช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครับ อีกคนนึงเนี่ยผมแถมให้ครับ คนนี้ชื่อว่าดรเบอร์รี่นะครับ ดรเบอร์รี่เนี่ยก็เป็นผู้จัดการกองทุน hedge fund คนหนึ่งที่โด่งดังในปี 2008 นะครับ เพราะเขาทำกำไรจากวิกฤตเศรษฐกิจได้แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นต้นแบบของตัวละครหนึ่งในหนังเรื่อง Big Short นะครับ ที่แสดงโดยคริสเตียนเบลนะครับ ซึ่งดรเบอร์รี่เนี่ยได้บอกไว้ว่าถ้าจะมีอย่างหนึ่งที่เขาคิดว่ามั่นคงที่สุดเนี่ยในโลกใบนี้ทรัพย์สินอะไรที่มั่นคงที่สุดนะฮะเขาคิดถึงที่ดินเกษตรกรรมวงเล็บที่มีน้ำนะครับ ที่ดินเกษตรกรรมที่มีน้ำเนี่ยจะนำมาซึ่งอาหารผลผลิตทางด้านเกษตร และเนี่ยแหละคือสิ่งที่มั่นคงสุดในรูปแบบของเขาครับ ซึ่งเนี้ยผมแบบ เห็นด้วยมากๆเลยนะ คือถ้าเรามีที่ดินเกษตรและวงเล็บมีน้ำเนี่ยนะครับ คุณจะปลูกอาหารอะไรก็ได้ คุณมีความมั่นคงด้านการอยู่รอดอาศัยของตัวเองอะต่อให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ต่อให้เกิดโรคระบาดก็ตาม ต่อให้เกิดแผ่นดินแยกอะไรไหวเนี่ย คุณก็ยังอยู่ได้ครับ เพราะว่าที่ดินที่มีน้ำมันคือตัวที่มั่นคงที่สุดถูกไหมฮะ มันคืออาหารเองถ้าพูดจริงๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ประเทศไทยเองเนี่ยค่าเงินก็ยังแข็งอยู่นะครับ หรือใครก็บอกว่าไทยอ่ะอยู่รอดอยู่แล้วเพราะว่าอะไร เพราะมีอาหาร มีที่ดินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีน้ำครับ และนี่คือความยอดเยี่ยมของประเทศไทยนะฮะ โอเคผมขอขยายความนิดนึงพอดีมีเพื่อนหลายคนที่แบบพูดถึงอาหารกับเงินตราทองคำอะไรเยอะมาก เช่น เงินตราคือมายาข้าวปลาคือของจริงอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมเห็นด้วยเลย เห็นด้วยมากๆเลยว่าอาหารเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดจริงๆนะครับ เพราะว่ามีประเทศอย่างคูเวตเนี่ยที่เป็นประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันนะฮะ แต่คุณรู้ไหมว่าหลายประเทศที่ร่ำรวยเช่นคูเวตเองก็ตามเนี่ยเขาขาดแคลนอาหารนะครับ คือมันตลกไหมเขารวยไหมรวยมาก แต่ขาดแคลนอาหาร ประเทศไทยเราเนี่ยโอเคมีปัญหาเรื่องไวรัสมากมายแต่ก็ยังมีข้าวกินนะเว้ยไม่เคยเดือดร้อนเรื่องอาหารนะฮะซึ่งหลายคนเนี่ยก็จะไปเปรียบเทียบกับทองว่าเฮ้ยทองคำมันกินไม่ได้นะครับผมอยากจะบอกอธิบายให้เข้าใจประมาณนี้นิดนึงคือมันดีทั้งคู่นะครับแล้วไม่ต้องทำอะไรอย่างหนึ่งไม่ต้องถือทองแล้วก็หิวข้าวไม่จำเป็นคุณก็กินข้าวด้วย แต่ทองคำเนี่ยจุดประสงค์ของมันเนี่ยมันไม่ได้มีเอาไว้กินนะครับแต่มันมีเอาไว้เพื่อรักษาความมั่งคั่งนะฮะมันคือตัวกลางในการแลกเปลี่ยนครับอย่างเช่นถ้าเป็นอาหารเนี่ยคุณคงไม่สามารถ มีความมั่งคั่งเป็นข้าว20โกดังอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะมันก็คงจะบูดเสียก่อนเพราะมันสะสมความมั่งคั่งไม่ได้แล้วคุณก็ไม่ว่าโยกย้ายถ่ายเทความมั่งคั่งรูปแบบอื่นก็ไม่ได้เห็นภาพไหมถ้าพูดถึงอาหารก่อนนะฮะดังนั้นครับทุกอย่างดีหมดเลยอาหารเนี่ยทำให้เราได้อยู่รอดมีความมั่นคงด้านพื้นฐานอย่างเยี่ยมครับแต่เมื่อแบบรวยรวยระดับหนึ่งแล้วเนี่ยการรักษาความมั่นคงเนี่ยอาจจะเลือกที่จะถือทองคำก็ได้ครับผมพูดในมุมของการที่มั่นคงนะไอ้พวกตลาดหุ้นหรือพวกเฟียสหรือพวกหุ้นกู้หรือพวกบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็อีกแบบหนึ่งเนาะแต่ถ้าพูดถึงความมั่นคงเนี่ยรูปแบบนี้ก็คือทำได้เหมือนกันแบ่งหน้าที่กันคนละหน้าที่ครับอย่าไปปนกันครับ เขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงครับอย่างที่เรบอกครับกระจายความเสี่ยงครับไม่ได้เอาอาหารหมดไม่ต้องเอาทองหมดครับไม่มีทรัพย์สินตัวไหนที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแต่มีการจัดพอร์ตการลงทุนการแบ่งสัดส่วนที่ทำให้คุณปลอดภัยที่สุดได้ครับและนี่คือคำทิ้งท้ายในคลิปนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบก็หวังว่าคุณจะรับไอเดียมุมมองในการบริหารพอร์ตจากนักลงทุนระดับโลกนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ได้นะฮะถ้าใครอยากได้กาแฟผมก็ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.